สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ วันที่อะไรเนี่ยยี่สิบสี่นะครับ อ่ะวันนี้ก็จะพามาดูเรื่องอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็จะบอกซะก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ประโยชน์สำหรับใครนะครับ ก็ประโยชน์สำหรับเจ้าของบ้านนะ ที่จะต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านสร้างบ้านนะครับ เป็นประโยชน์ยังไงล่ะอ่ะก็เป็นความรู้ทางเทคนิคนะที่ใช้ ช่วยนะช่วยในการใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจเลือกนะครับ ว่ายังไงดียังไงไม่ดีอ่ะอันดับแรกให้ดูก่อนตรงนี้มันเป็นลานจอดรถหน้าบ้านนะครับลานจอดรถหน้าบ้าน ทีนี้เวลาทำลานจอดรถหน้าบ้านเนี่ยมัน มันต้องมีสเปคยังไงบ้างเนาะมีการเลือกอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกก็เรื่องเสาเข็มนะ เสาเข็มเนี่ยก็เป็นเสาเข็มกลวง ซึ่งเพิ่งตอกไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบสองวันอาทิตย์นะเนี่ยนะก็ตอก ให้มันพูพรมไปประมาณห่างกันเมตรครึ่งนะ อ่าแต่ที่สังเกตดูนี่น่าจะหัวเข็มหายไปอันหนึ่งนะนี่ เดี๋ยวผมให้เขาหานะผมจำได้ว่าผมตอกนะครับเป็นแนวไว้อันนี้เดี๋ยวเขาหาเพิ่มนะ ประเด็นที่หนึ่งนะหัวเข็มทีนี้มีหัวเข็มแล้วเนี่ยเข็มอะไรดีถ้าบ้านท่านเนี่ยเป็นแบบ โล่งๆอย่างเงี้ยนะก็เข็มยาวๆนะเข็มยาวๆได้นะเข็มยาวๆเลยยาวก็ถ้าดีก็แปดเมตรนะ อ่าถ้าอันนี้ก็หกเมตรนะก็พอหกเมตรก็เยอะๆหน่อย นะเนี่ยหกเมตรเขาเสเสาเข็มกลวงหกเมตร ทีนี้ก็มันเป็นยังไงตอนต่อก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันต้องมีนี้นะ มีเหล็กเนี่ยเป็นตะกร้อครอบนะ จริงๆถ้าเป็นแบบ footing เขาจะครอบเยอะกว่านี้แหละแต่นี้ก็คือครอบเฉยๆเพื่อให้เอ่อมันช่วยรับน้ำหนักจากตรงเนี้ยลงไปที่หัวเข็มได้นะแต่ถ้ามีไม่มีอันนี้นะแล้วมีเฉพาะ wire mesh เนี่ยมันก็ไม่ไม่ดีไม่ดี นะทีนี้ต่อไป อ่านี่ตะกร้อครอบหัวเข็มนะ wire mesh wire mesh ก็มีนะ สองจุดห้า นะอันนี้ผมซื้อมาสี่ หกก็มีสี่นะถ้าเล็ก สองจุดห้า เนี่ยไม่ดี นะไม่ดีก็เอ่อเนื่องจากอะไรเพราะว่าปูนเนี่ยมันไม่มันรับแรงกดอย่างนี้ได้แต่มันไม่สามารถรับแรงที่แบบแยกแยกมันออกได้อันนี้ก็จะช่วยให้มัน เกาะกันอยู่นะไม่แยกออกจากกัน นะครับ อ่ะประเด็นถัดมานะก็เรื่อง wire mesh แล้วนะครับเรื่องหัวเข็มแล้วนะครับ เอ่อต่อไปก็เรื่องความหนานะ ก็เอาสักสิบถึงสิบห้านะครับก็จะดีเซนนะส่วนอันนี้ก็จะให้เขา เอ่อวางแยกนะแยกหมายถึงว่า แผ่นแผ่นปูนนี้กับพวกนี้แยกออกจากกันนี่ก็เลยวางแผนให้เป็น นี่ตีแนวแล้ว ให้ห่างกันสักสิบห้าเซนเดี๋ยวอันนี้ทุบออกนะมันก็จะเป็นร่องสิบห้าเซนซึ่งสิบห้าเซนเนี่ยจะเอาหินกรวดนะหินก้อนใหญ่ๆนิดนึงเอาโรยนะโรยก็จะไม่เห็นละแล้วก็จะเป็นตัวแบ่ง ตัวแบ่งเขตนะ อ่า ตัวแบ่งเขต แล้วทำให้สมมติไอ้ผิวเนี่ยมันจะทรุดลงไปเนี่ยมันก็ทรุดลงไปมันก็จะไม่มาแตกมาแยกนะแต่ถ้าปูมาติดเลยเนี่ยมันจะเห็นรอยแตกรอยแยกนะครับไม่สวยนะก็จะแบบเป็นอีกแผ่นแผ่นดินแผ่นปูนอีกแผ่นหนึ่งนะซึ่งแยกมาสิบห้าเซน นะอย่างนี้ทำตีเริ่มตีแนวไว้แล้วเดี๋ยวอันนี้แค่เจ็ดนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทุบอันนี้ออก ทุบง่ายนะเป็นแบบแบบรอ ไอหินบล็อกเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ยมันกวงๆนะเอาอะไรต๊อกต๊อกต๊อกทีเดียวมันก็ออกแล้วมันไม่ยากขนาดนั้นนะครับอ่าส่วนอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูนะก็คือเรื่องของ เอ่ออันนี้อิฐบล็อกเอ้ยไม่ใช่อิฐมวลเบามาส่งแล้ว ก็ดูเรื่องของ นี่มันเชื่อมต่อกับถนนนะ นู่นแนวแนวถนน กับแนวเนี่ยอย่าไปยุ่งเขาแต่เรายึดแนวนี้นะแนวนี้เราก็เทปูนให้เขาหน่อย ทีนี้ต้องมี slope ลงมานะเพราะว่าเราสูงมาสิบห้าเซน slope นิดเดียวนะแต่ตรงเนี้ยสำคัญถ้าปล่อยเป็นปูนอย่างเดียวนะโอ้โหรถวิ่งเข้าวิ่งออกแตกหมดผมก็จะใช้เอาไม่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 ประหยัดละเหล็กสิบสองเลยนะวางเป็นแนวแนวแล้วคาดด้วยเหล็กหกหนึ่งสองสามเส้น นะสองสามเส้นนะก็จะทำให้ ตรงนี้ก็จะปูวาเม็ดออกมาด้วยนะ ก็จะทำให้เวลารถมันกดกดแล้วอิฐมันจะเอ ปูนมันจะแยกนะมันไม่แยกเพราะว่ามันมีมันเกาะที่ wire mesh อันนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีเหล็กหกคาดอีกนะครับแล้วเหล็กสิบสองนี่วางวางเป็นระยะระยะ ซึ่งจะทำให้มันแบบเวลารถวิ่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้านี่นะมันก็จะหนาแน่นนะแข็งแรง นะครับอันนี้ก็เป็นบ่อพักนะพอดี บ่อพักนี่เป็นบ่อพักปัญหาเยอะนะเพราะอะไร เพราะตอนตอกเสาเข็มเนี่ยถ้าคนไม่รู้ว่าตำแหน่งบ่อพักอยู่ตรงไหนนี่ตำแหน่งท่ออยู่ตรงไหนนี่ก็คือ เอ่อมีสิทธิ์ทำท่อแตกนะ นะครับแต่นี้ผมก็รู้แต่แรกก็เลยกำหนดให้นะครับว่าตอกตรงไหนนะครับอ่าส่วนตรงนู้นไม่มีตอกเพราะว่ามันมีเอ่อสเตย์ตรงนั้น นะก็จะนั่งบนสเตย์พอดีนะครับก็เลยไม่ได้ตอกเสาเข็มไว้ อ่านี่นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะดูภาพกว้างๆนะครับ ภาพกว้างๆก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เทปูนเนี่ยก็จะเสร็จละ นะครับก็หัวเข็มก็ห่างกันประมาณเมตรเมตรครึ่ง นะครับรวมๆแล้วเมื่อวานนับ เอ่อเดิมมีสิบนะบวกอีกสิบห้านะน่าจะมียี่สิบห้าเข็ม นะครับแล้วก็ wire mesh นี่ก็เป็นสี่นิ้วเอ้ยสี่มิล นะใหญ่ใหญ่ เล็กกว่านี้ก็สองจุดห้า ใหญ่กว่านี้ก็หกนะหกมิลก็เริ่มเลยถ้าหกมิลไม่ต้องซื้อ wire mesh หรอกนะซื้อเหล็กหกมิลมาก็จะดีกว่านะครับอ่าก็มีนะมีขาย อันนี้ก็ประมาณเนี้ยก็สี่มิลก็โอเคละ นะครับ อันนี้ก็ซื้ออิฐบล็อกไออิฐมวลเบามาเพิ่มนะเพราะว่าไม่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 ทัน ไม่พอนะครับไม่พอ อ่ะอันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวก็จะได้อ่าวันนี้มีเหล็กมาเพิ่มก็จะได้ทำทับหลังก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทับหลังเอ่อไม่ใช่ทับหลังเสาเอ็นนะแล้วทับหลังข้างบนเดี๋ยวผมพามาดูนะเรื่องวิธีคิดและวิธีทำ นะครับอ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอ่อ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมาดูตอนที่เอ่อเตรียมตัวที่จะเทนะครับ แล้วดูจุดข้อควรระวังต่างๆนะครับ อ่ะโอเค วันนี้จบเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ